มานี่ลนี่ยลาครับาหายดิบโอ้ยไปใต้แล้วครับใต้เนอะใ้ทางเนอเย็นเดี๋ยวเย็นเได้ลลิมแล้วอลลิมบอลลิลลิมสาย er, <Stick S 2> ลิดถ้าเป็นสายลิห่ะมาเลยโค้งหางครับไปเลย

cái Nấu hàng đây đó Rồi bước đây nè Bước oh, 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 sai ouais. được tao hơn, Ôi Bà Ôi thọ, này này Đốt hàng ไหลเลยไหลเลยร้อยรถรถรถโดนหางอย่าโดนฝากเนาะมาโชว์หน่อยพี่แบ๊กรับมือเกณฑ์